เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้าโครนากรอบทองลูกรักปริศนากันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
ถ้าให้พูดถึงเกม Tower Defense ที่ดีที่สุดอย่างนั้นนะเหรอ มันก็คงจะหนีไม่พ้น Anime World Tower Defense ไม่ก็คงจะเป็น Demon Slayer Tower Defense นั่นแหละ
挙式。紫。
เย่ก็คลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแรกของอัปเดต The Eclipse เนาะหรือว่าอัปเดตอัศวินรัตติกาลนั่นเองเนาะโดยเราจะประเดิมคลิปแรกด้วยการมาดูลูกรักปริศนาอย่างเจ้าโครนากันนั่นเองนะนี่ลูกรักปริศนาอย่างเจ้าโครนาเนาะเออก็ stat ประมาณนี้เดี๋ยวทำการอีโวขึ้นกรอบทองก่อนแล้วกันนะ อืมนี่เอ้ยไม่ใช่นี่ Dark Sword Ragnarok นี่ของประมาณนี้แล้วก็ไปเลย ฉันไม่รู้ จะอ่า ฉันไม่รู้สิ ว่าฉันน่ะจะพนันกับสิ่งที่ฉันตัดไม่ได้ยังไง กับบางอย่างที่ฉันไม่สามารถตัดมันได้ ดีก็คือแบบ เห็นด้วยเหรอ ฉันไม่รู้สิ ฉันจะเห็นด้วยกับบางอย่างที่ฉันไม่สามารถตัดได้ยังไงล่ะ เออช่างมันเถอะ นี่ โมเดลไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยนะ โอเคนะ โดย stat ของเจ้าโครนาเนาะลูกรักปริศนาก็จะเป็นประมาณนี้นะ มีค่า category leader เป็น Frantic Fantas Frantic ดิเออ Frantic Warrior เนาะก็จะบวก damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่าวางได้สูงสุดที่หนึ่งตัวบ๊อบออโนเนตวันตอบโจทย์แน่นอนบอกเลยนะ Hidden Power เนาะเราทำการบวกดาวไปห้าดวงเนาะแล้วก็อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันนะเออแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะมี buff เป็น The Honored One นะ ดูดิจะมันต้องตอบโจทย์สิว่าเพราะมันวางแค่ตัวเดียวนะเออแล้วก็เป็นตัวละครสีม่วงนะ หรือว่า Purple เนาะเป็นตัวละครระดับ Secret นะทำการ Evo ขึ้นมา สองขั้นเป็นกรอบทอง แล้วก็มี passive เป็น Madness นะ เหมือนกับเจ้ามากะลูกรักเลยนะ ตัวละครนี้ทำการต้านสถานะทุกอย่างเนาะแล้วก็โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำ damage สองจุดห้า เท่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ครั้งทุก สิบสอง วิ แล้วก็ทำให้ตัวตีเลือดไหลเนี่ย buff damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะเป็น class DoT นะ แล้วก็เป็นตัวยืนพื้นนั่นเองนะ ไม่มี cosmetic นะ เสียดายนิดนึงเนาะที่มันไม่มี cosmetic เนาะก็โอเค ประมาณนี้สำหรับการเกริ่นเนาะเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าเนาะว่าเจ้าลูกรักปริศนาเราเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้าโครนาเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยละกันเนาะ โอเคนะสำหรับโมเดลน้องแกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งเจ้าโคน่าเนี่ยเป็นตัวละครเขาเรียกว่าต้นตำรับ Black Blood นะ หรือว่าเลือดดำเลยเนาะสำหรับในเรื่อง Soul Eater นะ ก็หน้าตาพี่แกก็จะบ้าๆประมาณนี้นะ ก็จะคล้ายๆกับ skin ของมากะที่หน้าเข้มๆหน่อยนะก็คือโดน Black Blood หรือว่าเลือดดำไปนั่นเองนะเออตัวละครโมเดลมันไม่ได้ค่อยมีความ ทรี ดี เท่าไหร่นะ แต่ที่แน่ๆพี่แกมีสามมือนะ ซึ่งร่างนี้เนี่ยเราเดาว่ามันน่าจะเป็นร่างในมังงะเนาะเพราะว่าในอนิเมะมันยังไม่มีร่างนี้นั่นเองเนาะเออ ก็เพราะว่าถ้าจะไม่ผิดเนาะเหมือนตอนท้ายๆเรื่องอะร่างในอนิเมะเนี่ยมันจะดีกันกับมากะเนาะแต่ในมังงะเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้อ่านนะเออประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้าโมเดลของโครนานะถือว่าทำออกมาได้ดีอยู่นะเออถึงจะไม่ค่อยมีความ ทรี ดี เท่าไหร่นะเพราะว่าเราอวยเนาะเรื่องนี้ Soul Eater กูอวยหมดอะเออโอเคนะสำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะอันนี้รวมกับ buff ออเน็ตวันนะก็ วางเลย สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนาะระยะเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่ ห้า วิ วางขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี ตีพื้นที่ไม่ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น Madness อย่างที่บอกไปนั่นเองนะ แล้วก็ Evo กรอบทองเนี่ยจะมีวงเล็บท้ายชื่อเป็น Madness นั่นเองเนาะไหนดูซิโจมตียังไง อ่ะก็เป็นการฟันเนาะฟันสามทางนะเออแต่ข้อดีนี่มีมีซาวนะเออเออแล้วทำไมลูกรักกูไม่มีซาวแต่ลูกรักปริศนากูมีซาวซะงั้น แอนิเมชันก็เป็นการฟันเป็นสามทางเนาะเออไหนดูดิตีกี่ฮิต น่าจะฮิตเดียวมั้ง อ่าฮิตเดียวเนาะ ซึ่งไอ้ท่าแรกยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็เป็นการฟันประมาณนี้เลยนะเออ โอเคเดี๋ยวอัพต่อเลย เก้าพันห้า หมื่นสองพัน โอเคนะค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Shadow Rain of Despair เนาะก็ตีแบบ เอ โอ อี ก็จะบวก damage เป็น สองแสนหกหมื่นห้าร้อยเจ็ด เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีกสามสิบสอง ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน นะก็อัพเลยโอเคขั้นนี้ตีแอร์แล้วนะขั้นที่สี่เนาะ เดี๋ยวดิ Despair โอ้ย ก็จะเป็นการกระโดดขึ้นฟ้าเนาะปึ้มแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเถาวัลย์สีดำๆพุ่งออกมาจากตัวพี่แกนะเออ ต้องเรียกว่าตัวน้องแกดิเออเนี่ยกระโดดขึ้นฟ้าเนาะแล้วก็จะมีเป็นเถาวัลย์ดำๆพุ่งออกมานะเออเหมือนได้มังงะเลย ดูได้ทำ damage กี่ hit น่าจะ hit เดียวมั้ง ใช่ฮิตเดียวนะฮิตเดียวท่าเท่อยู่นะ เออประมาณนี้โอ้ท่าเท่ท่าเท่เลยอ่ะเออเท่กว่าลูกรักกูอีก แล้วมีเสียงด้วยอ่ะเออประเด็นคือมันท่าเท่แล้วมีเสียงอ่ะเออทำไมลูกรักกูไม่ได้อย่างงี้วะกูงง แต่อันนี้ก็เป็นลูกรักเหมือนกันนะแต่เป็นลูกรักปริศนานะเออ ประมาณนี้ เฮ้อเหนือฟ้าใต้ล่าข้าประเสริฐสุด โอเคทำ damage ประมาณหนึ่งฮิตเนาะเดี๋ยว up ต่อเลยสามหมื่นเก้า สี่หมื่นแปด โอเคนะค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Void Burst นะก็ตีแบบ เอ โอ อี หุ้ยไอตัวนี้ดีว่ะตี เอ โอ อี ทุกขั้นเลยนะก็จะบวก damage เป็น สามแสนเจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เนาะบวกระยะไป สิบห้า แล้วก็บวก เอส พี เอ ไปอีกหนึ่งเนาะก็ตีเป็น หก วิใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะก็ อัพเลยโอเค เดี๋ยวดิ โอ้ย ก็ถ้าจะคล้ายๆเดิมนะแต่ขั้นนี้เหมือนจะเป็นระเบิดแทนนะเหมือนจะบินเหมือนเดิมนะแต่ว่าเป็นระเบิดแบบตูมอะนิวเคลียร์ล้างโลกแทนนะเออสำหรับท่านี้ ตูม ไม่เหมือนจะทำ damage สามฮิตนะท่านี้ หนึ่งสอง สาม อ่าทำ damage สามฮิตเนาะแอนิเมชันก็ง่ายๆนะก็คือท่าเมื่อกี้นั่นเองเนาะแต่ว่าเปลี่ยน particle effect เป็นแบบระเบิดแล้วก็มีเหมือนเป็นแบบพวกออร่าดำๆม่วงๆอะไรพุ่งออกไปประมาณนี้นะทำ damage สามฮิตเนาะเออ อัพต่อเลยล่ะนะ แปดหมื่นหก แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่ตีแอร์เหรอ อ๋อตีนี่หว่าเออแปดหมื่นหก เอาเงินไม่พอโอ้โหขั้นต่อไปแสนหนึ่ง <laughs> รอเลยโดย damage อัพตันเนี่ยที่ประมาณ สามล้านหกแสนหกหมื่น เนาะส่วนระยะเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เอช พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยที่หกวิอัพตันเนี่ยก็ตีเป็นแบบ Full เอ โอ อี เนาะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็น Madness นั่นเองเนาะโอเคนะพอเรา buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณสิบล้านนะสิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเนาะส่วนระยะเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่นะแล้วก็ เอส พี เอ อยู่ที่หกวิเท่าเดิมเนาะขอลองเทียบ damage กับน้องมากะเลยแล้วกันนะว่า มาน้องมากะเนี่ย damage ประมาณเท่าไหร่นะเออ ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อเหมือน damage จะเยอะกว่าน้องมากะวะ แต่เงินไม่พออัพเนี่ยแหละปัญหาใหญ่ แต่ยังว่านะราคาอัพมันแพงมากเลยนะเออ เป็นแสนเลยกว่าเป็นแสนกว่าเลยอะ อ่ะก็อ๋อก็คือ damage น้องมากะเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของโครนาเนาะแล้วก็ ความเร็วโจมตีเท่ากันเลยนะแต่ว่าน้องมากะเนี่ยตีแบบ circle เนาะส่วนโครนาเนี่ยตีเป็นแบบ full เอ โอ อี นั่นเองนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับน้องโคนานะข้อดีก็ของพี่แกเลยอ่ะก็คือตีเป็น full เอ โอ อี ทุกท่าเลยนะแต่ว่าข้อเสียที่ตามมาคือราคาอัพค่อนข้างแพงเนาะเพราะว่าอาจจะเป็น Ononate วันด้วยแหละนะเออ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าโครนาลูกรักปริศนานั่นเองนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละคร Soul Eater นะเพราะฉะนั้นเราจะอวยอวยอ้าวบังกล้องโธ่คือเราจะอวยมากๆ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 เลยนะเออสำหรับเรื่องของ Soul Eater เนาะที่สำคัญอ่ะเป็นตัวละครที่ Full เอ โอ อี ทุกขั้นนะเออเดี๋ยวเราจะลองเอาไปเล่นใน raid ใหม่แล้วกันเนาะว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเออแล้วก็เย็นนี้ถ้าสมมุติเราไม่ขี้เกียจเนี่ยเราจะจะมาไลฟ์ เล่นอีเวนต์ใหม่กันเนาะเออก็มานี้ละกันนะสำหรับเจ้า Crona นะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าละกันว่าจะเป็นตัวอะไรแต่สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว บาย นี่ก็ฝากคนนี้ด้วยนะและคุง <laughs> ล่าสุดเขาได้ออกคลิปเราละ <laughs>